อุ๊ย ใครเนี่ย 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 โอ้ มา <laughs> เฮ้ย มารับหลวงปู่ถึงปากซอยนี้เลยเหรอ เออ <laughs> ถึงปากซอยเลย <laughs> มาถึงนี่เลย รถมาไหม อุ้ย มีรถมา ระวังนะ อู้ รถถนนใหญ่ รถมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มาแล้ว มอเตอร์ไซค์มาแล้ว เร็ว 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 เดินไป เดินไป ระวัง ระวัง เดินริมๆ เดินริมๆ ครับ ก็ยามเช้าๆ นะ เจนจันเขาก็เฝ้ารอ รออย่างตั้งใจ อยากจะพบ อยากจะเจอ อยากจะเห็น หลวงปู่ก็ขอถ่ายภาพบรรยากาศเช้าๆ ที่ได้เห็นธรรมชาติยามเช้า ดูแล้วสุขใจ พบกับสิ่งที่ดีๆ สดชื่น สดชื่น ยามเช้าๆ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ที่ได้รับดูรับชม ขอให้ทุกท่านพบกับความสุข ความเจริญ เช้าวันใหม่พบกับสิ่งดีๆ และดีตลอดไป <laughs> ตลอดไปนะครับ ก็วันนี้ก็คงจะไม่ได้ถ่ายยาวๆ นะ ดูธรรมชาติแบบเดิมๆ เนี่ยนะ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันครับ ถนนก็โล่งๆ ทุกอย่างก็เงียบเหมือนเดิม มีเพียงเสียงนกเสียงธรรมชาติเท่านั้น รถรายานพาหนะก็ยามเช้าๆ ก็มีบ้างประปราย วันนี้วันอะไร วันเสาร์ วันเสาร์วันหยุด รถก็อาจจะน้อยลงไป เนื่องจากไม่ได้ไปทำงานทำการกันนะ เจนจันวิ่งไปพุ้นละ <laughs> เจนจันวิ่งไปถึงตลาดแล้ว ปู่ไปไม่ถึงเลย เจน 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 เจนกับเขาเขา เจน เจนกับเขา แจนแจนไปแล้ว แจนแจนไปแล้วเด้อ ผมกลับแล้วนะครับ โอ้ กลับแล้วเด้อ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะลูกนะ วันนี้ อุ้ย วันนี้ก็เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นปกติ <laughs> แต่หลวงปู่ไม่ค่อยปกติ อาการหลวงปู่ เมื่อคืนก็พักผ่อนน้อย เหมียวกวนกันด้วย กัดกันด้วยครับ เอาเข้าในมุ้ง กัดกันในมุ้ง เขาเคยนอนในมุ้งด้วยกัน 3 คืน มาเมื่อคืนนี้คืนที่ 4 <laughs> ก็เขาไม่ยอมอยู่ด้วยกัน กัดกันทะเลาะกันในมุ้ง เลยต้องเปิดออกมา ออกมาข้างนอกก็ยังกำลังไล่กวนกันอยู่นะ แล้วก็มีไม่รู้ตัวอะไรเข้ามากวนเหมียวด้วย เหมียวก็วิ่งไปวิ่งกันมากวน ปู่ก็เลยต้องคอยสอดส่อง ส่องไฟดู ก็เลยไม่ค่อยได้หลับดี ตื่นมาเมื่อเช้าก็มึนงง ตอนนี้ออกเดิน เมื่อกี้เดินขามาไม่เป็นไร ขากลับนี่ภาพ เป็นภาพซ้อน ภาพซ้อน ตาข้างซ้าย ตาข้างซ้ายภาพซ้อน ต้องค่อยๆ เดิน เหมือนจะวูบ มันจะ เนี่ย มันภาพซ้อนแล้วหมุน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  ต้องหลับตาข้างหนึ่ง หลับตาข้างซ้ายข้างหนึ่ง ข้างที่มันหมุนนะ ไม่งั้นมันหมุน มันทำให้เราเวียนหัว เวียนหัว งง มึน สังขารเนาะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าพักผ่อนไม่พอเป็นอย่างนี้ ทุกครั้งนอนน้อย ก็จะหลับน้อย ตาก็จะตาลาย ตาลาย เรียกว่ามืดหน้าตาลาย หน้ามืดตาลายของนี้ แต่นี่มันเช้า มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นลม มันโลกมันหมุนเวียงข้าง ภาพมันหมุนข้างเดียว ต้องค่อยๆ เดิน เดี๋ยวปู่ขอยุติคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะ ถ้าเดินไปด้วย คุยไปด้วย จะทำให้มองภาพไม่ชัดเจน ก็ขอยุติเท่านี้นะ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ถ่ายให้ดูและ ขออนุโมทนากับทุกท่านที่มีความห่วงใยในทุกๆเรื่อง ทั้งน้องเหมียว ทั้งหลวงปู่ น้องแมว น้องหมา น้องไก่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขออำนวยพรทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกการทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง